แพร pearsilk ค่ะ วันนี้แพรจะมาทำ how to แต่ว่าไม่ใช่ how to แต่งหน้าทำ how to นี่เลย โพกผ้านะคะ โพกผ้ามาตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ แพรก็จะรวบรวมเอาบางส่วน ที่แพรเคยทำมาแล้วทั้งหมด 13 แบบนะคะ 13 แบบที่คัดมาเนี่ยแบบจี๊ดจี๊ดแจ่มๆซะส่วนใหญ่
ผ้าแบบ ความยาวประมาณนี้นะคะ แบบลักษณะอย่างนี้ แบ่งให้มันเท่าๆกัน มัดเป็นปมเลย ไม่มีอะไรมาก จะปมเล็กปมใหญ่ก็เลื่อนเลยนะคะ แล้วแต่เลย นี่เลย แล้วก็ เราใช้ด้านนี้นะคะ ด้านที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ย มันจะไม่เหมือนกันใช่ไหม ด้านนี้มันจะเป็นแบบนี้ เราเอาด้านนี้ขึ้น แล้วก็แปะลงไปบนหัวเลย แล้วก็มัด แพรจะมัดแค่ปมธรรมดา แล้วก็ปล่อยชายไว้ ออกแนวแบบ เซอร์เซอร์ ลูกสาวคาราบาวอะไรอย่างงี้ ชุบ ง่ายๆเลยเห็นปะ แพรจะใช้ผ้าผืนใหญ่หน่อย ใหญ่อย่างนี้เลย ใหญ่แต่เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็เราก็ดูกันให้มันสักครึ่งหนึ่ง ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะคะ เพราะสุดท้ายเราก็โพกอยู่ดี คราวนี้เราคลุมไปทั้งหัวเลย แล้ว รวบอย่างนี้ มันไว้สองอันอย่างนี้ เสร็จแล้วเราไขว้ อย่างนี้นะคะ พอไขว้เสร็จ เราก็ม้วนค่ะ ม้วนเกลียว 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 จนหมด จน อุ๊ย อุ๊ย แพรก็จะมาคาดตรงนี้นะคะ คาดตรงนี้เลย ที่เหลือ คราวนี้ก็ม้วนอันนี้ จับข้างหลังไว้ก่อน จับถ้าเราไม่ถนัดเราก็อย่างเงี้ยค่ะ พันมันไป ใช้ความพยายามนิดนึง เสร็จแล้วพอมันใกล้ถึงตรงเนี้ย ก็ใช้หัวตัวเองมาให้เป็นประโยชน์ <laughs> นี่เลย <laughs> เหมือนเดิมนะคะ จนกว่าจะหมด เพราะว่า เดี๋ยวเขาหลุด ของทีเป็นไงก็จัดทรงให้เรียบร้อย นี่ก็เหมือนจะไปเล่นตะกร้อ อันนี้ก็โพกเหมือนเดิมค่ะ มาสักทบหนึ่ง เสร็จแล้วก็เบี่ยงให้เขามาข้างๆ นี่ แพรจะมัดเขาอีก3ปม ทั้ง2เส้นเนี่ย ม้วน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  ใครรำคาญผม ตรงนี้ ก็เก็บผมไว้ก่อนก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังรำคาญ เสร็จแล้ว ก็จะได้ทรงเป็น มวยเก๋ๆ นี่แพรก็จะทำเป็นโบนะคะ แพรก็ใช้ผืนเดิม ผืนยาวแบบนี้เหมือนเดิม ไม่ต้องอะไรมาก พับนะคะ พับเขาเป็นทบสักประมาณนี้ แพรก็จะทบมันมาจากข้างหลัง ใช่ มันเกือบๆเท่ากันนะคะ ไม่ต้อง แพรจะมัดเอียงหน่อย มาจากด้านหลัง แล้วก็เอียงเอียงมาตรงด้านนี้ มัดปมหนึ่งปม แน่นเลย ไม่ต้องกลัวเจ็บ
แล้วก็ทำเป็นโบ
โบเราจะอลังการนิดนึง เล็กใหญ่ก็จัดการได้เลย แต่แพรชอบแบบใหญ่ๆ ส่วนหางเนี่ยเราก็เก็บนะคะ เราจะเก็บในโบนี่แหละ เห็นไหม พอยัดไปแล้วมันจะปูด ลักษณะนี้ไม่อยู่ อ่ะ ถอด เสยหัวให้เรียบร้อย สวมใหม่ ก็จะน่ารักคิคูไปอีกแบบนึง เราก็จัดทรงตาม ที่เราพอใจเลยค่ะ นี่ ก็จะได้จะโบปูด มันเท่านี้เหมือนเดิม แล้วก็มาจากข้างหลัง เงียบ มัดปมสัก3ทบ เรา3ทบแล้ว มันก็จะเป็นแบบปูดๆอย่างนี้ ปั๊บ ม้วนค่ะ ม้วนเกลียวเหมือนเดิม สองข้างเลยนะ อ่ะ ได้เกลียวสองข้างแบบนี้แล้ว ดึงนะคะ ให้มันแน่นๆนิดนึง แล้วเราก็มา ม้วนเกลียว นี่ ม้วนเกลียว ม้วนเกลียว หมุนค่ะ นี่จะเป็นเหมือนดอกไม้แล้วใช่ไหม เห็นปะ แอบ ให้มันแน่นๆ นี่ พันมาถึงตรงนี้ เราก็แอบฝั่งตรงข้ามนะคะ มันจะได้แน่นๆ แล้วก็จัดให้มันดีๆ เอามาลองโพกดูก่อน ประมาณนี้ แล้วเราก็เอามาจัดการที่คอก่อน อย่างนี้นะคะ แล้วก็ หมุนเกลียวค่ะ เอาอย่างนี้ มีปอยเหลือไว้นิดนึงนะ เอาไว้มัดดึงๆจัดการ ถอดออกก่อน ก็ต้องยังจับไว้นะ สวมมงไปเลยค่ะ เราให้มงอยู่ประมาณตรงกลาง ก็ เอาเกลียวพาดไปอย่างนี้ แล้วก็จะใช้เส้นที่ยาว สอดเข้าไป แล้วก็มัด มัดเสร็จเราก็แอบนะคะ ติดกิ๊บเข้าไปเพื่อความ แน่น การโพกหัวแบบเก๋ๆแบบไม่เหมือนใครนะคะ อันนี้แพรคิดขึ้นมาเองนะ แบบ พี่กุ้งมามา หรือว่าคล้ายๆกับ แนวฮิปปี้นิดนึง ม้วนเป็นเกลียวอย่างนี้ไปเลย แล้วเราก็ คาดไปนะคะ มาหนึ่งทีปุ๊บ อีกทีหนึ่ง ปั๊บว่าไม่ถนัดอะไรเงี้ย หมุนมันมาก่อน หมุนมันมาจัดการก่อน ก็จะ ถักเป็นเกลียวเหมือนเดิม เหลือปลายไว้นะคะ ตอนมัดเนี่ย ไอ้ข้างที่มันเยอะกว่าเนี่ยค่ะ เป็นตัวม้วน เข้ามาอย่างนี้ มันก็จะแบบ เสร็จแล้ว เราก็ดึงค่ะ ดึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนี่ เห็นไหม เท่ากันเรียบร้อยแล้ว ก็จะไว้ข้างๆอย่างนี้ หรือใครอยากจะหมุนมาไว้สักข้างหลังก็ได้ แบบข้างหลังอะ เอาผมมาปิดก็ได้นะ เอาผมมาปิดแบบอย่างเงี้ย ก็จะแบบโผล่มาเฉพาะเปียใช่ไหม มันก็จะแบบเก๋ๆ เก๋ๆเปรี้ยวๆ ยังไม่มีคนทำแน่นอนนะคะ เพราะว่าอันนี้แบบว่า by pearsilk คนเดียว เราก็กังวลว่าจะมีคนว่าบ้าก็พอ คราวนี้มาทำแบบวินเทจ ใช่ไหม เอาประมาณว่า <laughs> ทรงนักตะกร้อกันบ้างดีกว่า ทรงนี้แพรจะทำ ตั้งแต่เด็กเลยนะ เป็นผ้าเช็ดหน้านะคะ เป็นผ้าเช็ดหน้าอย่างนี้ สามเหลี่ยมจัตุรัส เอ้ย ไม่ใช่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็พับครึ่ง ทบหนึ่งอย่างนี้ เสร็จแล้ว ก็ ง่ายๆเลยค่ะ อย่างนี้เลย มัดปม เลื่อนมาอยู่ประมาณกลางๆหน่อยนะคะ ถ้าเหมือนเดิมค่ะ ถ้าใครกลัวหลุด ก็กิ๊บติด ทำแบบโบฮีเมียน ใช้ผ้าผืนเดิมนี่แหละ เกลียวค่ะ หมุนเกลียวเหมือนเดิม พอได้เกลียวสักประมาณหนึ่งแล้ว แล้วก็ มัดเหมือนเดิมเลย แล้วก็ มัดค่ะ มัด สองทบ จบ แค่นี้ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ วิธีง่ายๆเหมือนกันนะคะ ก็จะใช้ผ้าแบบยาวๆ อย่างนี้ ยาวๆอย่างนี้ กางผ้าหนาๆอย่างนี้เลย แล้วก็มัด มัด ฟึบ ไขว้ไปข้างหลัง มัดย้ำอีกรอบนึง ถ้ารู้สึกว่ากลัวมันหลุดหรือไม่แน่นก็อีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันเป็นปมนะคะ ม้วนเก็บ ง่ายมากนะคะ ไม่ยาก เหมือนเป็นที่คาดผมมาด้วยในตัวได้นะ นี่ เอาผม ออกปั๊บ ผืนนี้นะคะ พับไว้เหมือนเดิมอะค่ะ อย่าไปซีเรียสมากนะคะ เพราะว่ามันอยู่ข้างหลังของทีนะคะ นี่ ตัวปลายที่สั้นนะคะ ม้วนๆเก็บให้มันดีๆ แล้วก็ยัด ถ้าอยู่ข้างบนแพรจะยัดเก็บข้างล่างอย่างนี้นะคะ มันจะได้ เป็นการล็อกไปอีกสเต็ปหนึ่งในตัวนี้แพรจะเลื่อนมาไว้ตรงประมาณนี้ ที่เอาไปทำตรงกลางเพื่อจะได้สะดวกในการมองเนาะ เสร็จแล้วแพรก็จะติดกิ๊บลงไป ตรงที่ ปลายที่สอดเข้าไป ไปดามตรงปลายที่สอดเข้าไปอีกทีหนึ่ง รวบเป็นมวยต่ำนะคะ ผมสั้นก็ทำได้เพราะว่า มันไม่เห็นผมนะ แค่รวบมาข้างๆให้ได้ แล้วก็ให้มันมีแบบปอยๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าผมสั้นมากๆน่าจะไม่ได้ <laughs> แล้วแพรก็จะทำปอยๆอยู่แบบนี้นะ ไม่ต้องระเบียบวินัยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผ้ามาปิด ห้อยลงมาก็ติดกิ๊บเก็บนะคะ ใช้ผ้าผืนใหญ่ มัดหนึ่งทบให้แน่นๆ เดี๋ยวเอาอันนี้มาพันตรงมวยผมเรานะคะ พันสลับ ลำบากนิดนึงนะ ถ้าหมดแล้วก็เก็บไว้ก่อน ถ้าสั้นแล้วก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็มวยอันนี้เลย เขาจะยังมีหางเหลืออยู่ เอาไปมัดข้างล่างอีกนิดนึง อันนี้รวบแบบสูงนะคะ มันแพรหรือสั้นกว่าแพรนิดนึงเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะ รวบสูงได้ ก็ติดกิ๊บนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันตกลงมา อาจจะใช้ผ้านะคะ แบบยาว แต่คราวนี้จะไม่พับ คราวนี้จะ ใช้เขาหมดเลย ห่อเขาไปตรงนี้เลย ห่อปิดไปเลย หมุนเกลียวอย่างนี้ ทีนึง แล้วก็มัดนะคะ เกลียวแล้วก็ เกลียวเก็บค่ะ เราก็ม้วนๆเก็บไปตามสไตล์ของแต่ละคน อย่าลืม Subscribe แล้วก็ติดตามแฟนเพจ Pearsilk Makeup ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ
คุก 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 ยุงเยอะ คุกไม่สนุก คุกไม่ปลอดภัย